ให้คุณแม่สังเกตแบบนี้ค่ะว่าลูกของเราถูกหรือไม่ถูกกับนมผสมยี่ห้อนี้ การที่จะให้ลูกกินนมผสมนะคะ คุณแม่คิดให้ดีนะคะ ว่าจะให้กินยี่ห้อไหนแบบไหน และที่สำคัญนะต้องเลือกสูตรให้ตรงกับอายุของลูกด้วย ดูว่าลูกเราอายุเท่าไหร่ต้องกินสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม ศึกษานะคะ ข้างกล่องหรือว่าฉลากของนมผสมให้ดี คราวนี้สิ่งที่คุณแม่มีความหนักอกหนักใจมากๆเลยก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่านมผงยี่ห้อไหนที่ลูกของเรากินแล้วถูก ไม่ใช่แพ้นะคะ กินแล้วถูก คำว่ากินแล้วถูกก็คือลูกกินแล้วมีน้ำหนักขึ้นดีนะคะ มีการเจริญเติบโตดีทั้งพัฒนาการด้านร่างกาย ทั้งพัฒนาการด้านสมองนะคะ นี่สิ่งที่คุณแม่สังเกตอยู่แล้ว แล้วก็ลูกกินแล้วไม่มีอาการข้างเคียงเกิดขึ้น เช่น ไม่มีปัญหาเรื่องของท้องอืด ท้องผูก ท้องเสีย หรือว่าขับถ่ายยากแต่ใดๆ ถ้าหากลูกกินแล้วน้ำหนักขึ้นดี การเจริญเติบโตดี พัฒนาการดีนะคะ ขับถ่ายปกติ อ่ะ ไม่มีท้องอืด ไม่มีท้องเสีย ไม่มีท้องผูก ไม่มีอาเจียน อันนี้แสดงว่าลูกกินนมผงยี่ห้อนั้นแล้วถูกกับลูกเรา เน้นย้ำนะคะว่านี่คือเรากินนมผงยี่ห้อนั้น ลูกกินนมผงยี่ห้อนั้นแล้วถูกกับลูก ไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะคะ ถ้ากินยี่ห้อไหนแล้วลูกกินดี กินถูกนะ แนะนำว่าให้กินยี่ห้อนั้นไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนตามคนอื่น คนอื่นว่ายี่ห้อกอไก่ดี ขอไข่ดี คอควายดี ก็ไปเปลี่ยนตามเขา ลูกก็จะมีการปรับเปลี่ยนร่างกาย ปรับเปลี่ยนลำไส้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ถ้าจะเปลี่ยนนมแต่ละทีก็ต้องสังเกตกันเริ่มต้นกันใหม่ เพราะฉะนั้นให้คุณแม่นะคะ สังเกตให้ดีแต่แรกเลยนะคะ ว่าลูกกินยี่ห้อนี้แล้วถูกหรือไม่ถูก อันนี้เป็นเรื่องของถูกหรือไม่ถูกนะคะ กับนมผงยี่ห้อนั้น แต่ถ้าจะดูว่าลูกของเรากินนมผงแล้วแพ้หรือไม่แพ้ อันนี้คุณแม่ต้องสังเกตให้ดี เพราะอาการแพ้โปรตีนนมวัวนะคะ ต้องสังเกตเรื่องของระบบขับถ่าย ถ่ายมีเลือดปนไหม ระบบผิวหนังมีผื่นขึ้นผื่นแดงไหมนะคะ แล้วก็ระบบหายใจ อ่า มีหายใจคืดคาดไหมหลังกินนมนะคะ ถ้ามีสามระบบนี้เกิดขึ้นให้สงสัยนะคะ ว่าลูกของเราเนี่ยอาจจะแพ้นมผง อ่ะ อันนี้จะแพ้หรือไม่แพ้นะคะ นมวัวนมผงยี่ห้อนั้นเนี่ยต้องพาลูกไปพบคุณหมอ ซึ่งคุณหมอก็จะต้องมีการส่งตรวจ มีการทดสอบนะคะ ว่าลูกของเราแพ้นมวัวโปรตีนในนมวัวหรือไม่นั่นเองค่ะ